สวัสดีครับ พบกับปันปัน Channel นะครับ วันนี้เราจะมาขุดบิทคอยน์ด้วยฮาร์ดดิสก์กัน แต่อันนี้คือผมเพิ่งได้สามเทราไบต์มา กำลัง เอ่อดูกล้องหน้าเนาะย้ายจากเคสลูกนี้ มาใส่เคสลูกนี้ ครับ เปลี่ยน power supply ใหม่นะครับผม อ่ะถอดการ์ดจอออกนะครับ ใส่เป็นการ์ดจอตัวเก่าแทน เออเราเอาการ์ด Galaxy ออกครับ อ่า นี่ผมใช้ฮาร์ดดิสก์เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ อ่า แปดสิบ พัท อันนี้จะไม่ได้ถ่ายให้เห็นเนาะ เพราะว่ามันจะยาว คลิปมันจะยาว ก็มีสามเทราไบต์หนึ่งลูก แล้วก็เป็นหนึ่งเทราไบต์ประมาณสามลูก โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ต้นนะครับ เปิดติดครับ เป็นไง สวยไหม อ่า ฮาร์ดดิสก์เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวต้องเก็บสายไฟเก็บอะไรอีกครับ โอเค เดี๋ยวขอตัวต่อ Wi-Fi ต่ออะไรให้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาคุยกัน สวัสดีครับ พบกับปันปัน Channel นะครับ วันนี้เราจะมาขุดเหรียญเชียร์นะครับผม XCH เชียร์ก็คือตอนนี้ก็คือผมประกอบ com เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นเริ่มแรกเลยนะครับ วันนี้อาจจะเป็นเสียงได้ยินเสียงพัดลมหน่อย หรือว่าเสียงเอ่อเคสหน่อย เพราะว่ามันร้อนมาก ผมไม่ไหว ปกติผมถ่ายคลิปก็ไม่เปิดพัดลมนะ แต่นี่คือผมไม่ไหวครับ อ่าโอเคครับ และการขุดเหรียญนะครับผมของเชียร์นะครับผมก็คือตรงนี้จะใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับจะต่างจากพวกเอ่อเหรียญอื่นๆที่ใช้การ์ดจอนะครับผม เนื่องจากช่วงนี้การ์ดจอแพงมากราคาสูงจนแตะไม่อยู่แล้วครับผมขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งติดบิตคอยน์ขึ้นราคาการ์ดจอก็ยิ่งจะสูงขึ้นสูงขึ้นครับ ในการขุดของเหรียญเชียร์นะครับผมจะต้องมีฮาร์ดดิสก์ครับผมฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์อันนี้จะเป็น ssd นะครับผมตัวนี้จะเป็นพระเอกครับมันจะเป็นตัวสร้างไฟล์ครับ จะใช้ฮาร์ดดิสก์ในการขุดแต่ว่าการขุดนั้นจะต้องสร้างไฟล์หรือว่าเครื่องมือการขุดก่อนก็คือตรงเนี้ยจะใช้เป็นฮาร์ดดิสก์ ssd นะครับผมฮาร์ดดิสก์ธรรมดานี่ก็คือมันก็ทำได้แหละแต่มันช้ามากแต่ผมลองมาแล้วก็คือสองวันเต็มๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ขยับเลยแต่ตอนวันนี้ ผมได้ ssd มาแล้วผมก็เลยลองและประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อย นี่ com ตัวนี้ก็คือจะเป็น com ที่อ่าจะเป็นที่ผมใช้ขุดบิทคอยน์นะครับ แต่ว่าผมถอดออกไปไปลง rig เรียบร้อยแล้ว มันก็จะเหลือเคสเปล่าๆ ผมก็เลยย้ายคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เป็น com ยำอะไรนะครับ ก็คือจะเป็น com หลายๆเครื่องมาประกอบรวมกัน ก็คือนี่ผมก็เลยเอามาใส่ในเครื่องนี้นะครับผม การ์ดจอก็เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งเก้าไอเก้าเจ็ดศูนย์ครับ ธรรมดา แต่เราไม่ได้ใช้การ์ดจอนะครับ เราใช้ฮาร์ดดิสก์ครับ นี่ ssd ที่ผมใส่ลงไปหนึ่งลูก แล้วก็เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับผมตัวนี้จะเป็นสามเทราไบต์นะครับผมที่ผมหาได้เนาะ แล้วก็ข้างใต้ใต้นี้มันจะมีชั้นใส่ครับ แต่มันมันต้องเปิดเคสเนาะ ก็คือจะมี อีก หนึ่งเทราไบต์สองลูกนะครับผม ก็คือก็เท่ากับเครื่องนี้เสียบทั้งหมดสี่เทราไบต์นะครับสี่เทราไบต์กับอีก ssd เป็นห้าร้อยจิกนะครับผม ก็คือ อ่าแต่ว่าไอตัวหนึ่งเทราไบต์เนี่ยจะใส่ไดรฟ์ C อยู่นะครับผมก็คือจะเป็นพวก Windows ของเครื่องนะครับ ผมก็ไม่นับเนาะผมเอาเป็นว่าผมนับเป็น ตอนในในเครื่องเนี้ยที่สามารถขุดได้นะครับ เป็นสี่เทราไบต์นะครับอ่าที่ผมมีเนาะ สี่เทราไบต์ แล้วก็ ผมมีห้าเทราไบต์นะครับหกเทราไบต์นะครับผม แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งเทราไบต์นะครับ ที่เพิ่งซื้อมายังไม่ได้แกะเนาะเป็นเจ็ดเทราไบต์นะครับที่ผมมีเนาะ แต่ว่าที่ดูจากคลิปของพี่ท่านอื่นหลายๆท่านนะครับ คลิปพี่ท่านอื่นหลายๆท่านก็คือเอ่อนักค่าที่ผมดูนะครับ เป็น คลิปล่าสุดที่ดูนะครับณณวันที่ผมถ่ายนะครับเขาขุดได้หนึ่งเทราไบต์เท่ากับประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทครับ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทที่เขาลงในคลิปนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าอาตีว่าหนึ่งร้อยบาทละกัน แต่คลิปก่อนหน้านู้นที่พี่เขาจะมาโพสต์นะครับ อืม สี่สิบถึงหกสิบบาทนะ ตามราคาของเหรียญนะครับผมเหรียญมีขึ้นมีลงนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้ ssd นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้เสียเวลานะ แล้วก็พวกฮาร์ดดิสก์เนี่ยยิ่งมีความจุเยอะเราก็สามารถขุดได้เยอะครับ ตอนนี้ผมยังให้คำตอบไม่ได้แน่ชัดว่าผมได้เงินเท่าไหร่หรือว่าขุดได้เท่าไหร่ ตรงนี้ผมจะทำแค่ อี พี แรกสิ่งที่ต้องเตรียมและสิ่งที่ต้องเจอนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับ มันใช้เวลานานมาก ผมลองมาแล้วสองวันกว่าสามเกือบสามวัน เอ่อหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ มันไม่สร้างบล็อกให้ แต่ผมพอเปลี่ยนผมใช้ ssd นะครับผมนี่ปาผ่านไปแล้วประมาณ ผมเริ่มประมาณตอน สิบ สิบห้า สิบห้า สี่สิบนะครับผม นี่ผ่านไปชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ชั่วโมงประมาณชั่วโมง ชั่วโมงสิบนาที เพิ่ง เพิ่งรันได้แค่หกเปอร์เซ็นต์นะครับผม ในการสร้างเครื่องมือนะครับ ไอตัวในการสร้างเครื่องมือเนี่ย อ่า ผมแนะนำให้ไปดูคลิปช่องอื่นเลยก็ได้ครับผม เขาทำไว้เยอะมาก ผมจะไม่ทำตัวนี้นะครับ ในการสอนลงโปรแกรมนะ เอาขออภัยครับ รถผ่านหน้าบ้านพอดีเลย ในการลงโปรแกรมเนี่ยผมจะไม่ขอสอนครับ แต่ผมจะมาแนะนำ ในสิ่งที่ต้องเตรียมครับ ก็คือเตรียมฮาร์ดดิสก์หาให้ได้เยอะที่สุดครับผม อ่าให้ให้หนึ่งลูกอ่ะผมแนะนำให้เป็นสี่เทราไบต์ขึ้นไปหรือว่าเอ่อหลายๆเทราไบต์นะครับ แต่ผมเนี่ยหาได้แค่ลูกละหนึ่งเทราไบต์ซึ่งลูกละหนึ่งเทราไบต์เนี่ยมันจำกัดพื้นที่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่เลย ก็คือ เห็นไหมครับสายตั้งแต่สายสีฟ้าลงมานะครับ ในเมนบอร์ดนะครับผม มันจะจำกัดพื้นที่ในการใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ สูงสุดๆที่ผมเคยเห็นนะ อันที่ผมเคยเห็นนะ ที่ผมมีละกันเอางี้สี่ใส่ได้แค่สี่ลูกครับ ผมใส่เต็มแล้วเห็นไหม หนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูก แล้วถ้าเพื่อนๆใส่แค่ลูกละหนึ่งเทราไบต์เพื่อนๆจะใส่สูงสุดได้แค่สี่เทราไบต์ครับอ่าแต่ผมก็เลยอ่าผมได้ตัวสามเทราไบต์มาด้วยหนึ่งตัว มันยิ่งเทราไบต์เยอะ มันก็จะสามารถขุดได้เยอะครับ แล้วก็เราจะประหยัดเนื้อที่ในการใส่ช่องลงไปครับ เพราะว่าช่องมีแค่สี่ช่องเนาะ อ่า แล้วก็มันความร้อนมันเยอะมากครับ ผมเลยติดพัดลมเพิ่มอีกหนึ่งตัว แล้วก็พัดลมด้านบนครับ อ่า แต่ผมใช้เคสเก่าเพราะเคสเก่ามีพัดลมเนาะ ผมก็เลยรื้ออีกอีก com อีกเครื่องหนึ่งมาใส่พัดลมให้ นี่ดูข้างใน มีฮาร์ดดิสก์ตรงนี้สามเทราไบต์แล้วก็ตัว ssd หนึ่ง แล้วก็ข้างใต้เนี่ย จะมีอีกสองลูกครับ อืม เรื่องของระบบระบายอากาศเดี๋ยวฮาร์ดดิสก์พังครับ นี่ มันกำลังละเริ่มสร้างนะครับ อืม สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ ตัวนี้เลย ssd แล้วก็ ssd นะครับ เมื่อเราซื้อของใหม่นะครับ อันนี้ผมซื้อมา หนึ่งพัน แปดร้อย กว่าบาทนะครับ เกือบ หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ตอนนี้ล่าสุดที่ผมหลังจากที่ผมซื้อมาแตะ สองพัน ไปแล้วครับผมแค่ ห้าร้อย ห้าร้อย จิกนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีประกัน สาม ปีนะครับของผม อ่า แล้วก็สิ่งที่ต้องเจอต่อมาก็คือสำหรับคนที่ไม่รู้นะสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่อง com เลยนะ ผมก็ไม่รู้ผมเพิ่งเจอ ก็คือฮาร์ดดิสก์เมื่อได้มาใหม่ครับ เวลาใส่ com เข้าไปใหม่ com จะมองไม่เห็นครับ ต้องไปเปิดการใช้งานก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะสอนอีกทีนึง แต่เพื่อนๆอย่าตกใจเหมือนผม ผมตกใจมาก ผมติดต่อร้านเลย ว่าสินค้าคุณใช้ไม่ได้นะ สินค้าผมเสียบแล้ว com มองไม่เห็นนะ อ่า ในความเข้าใจคือเสียบแล้วใช้ได้เลย แต่ไม่ใช่ครับ ต้องเปิดการใช้งานของมันก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผม เอ่อ เดี๋ยวผม ว่างหรือว่ามีโอกาสได้ทำเนี่ย หรือ หรือประกอบใหม่อีกเครื่องเนี่ย ผมจะทำให้ดูครับ ส่วนของเมนบอร์ดนะครับผมใช้ในสิ่งที่เรามีเลยครับ ไม่ต้องหาใหม่ แรม แรม แรมมีผลครับในเรื่องของตัวการสร้างไฟล์นะครับ ยิ่งแรมเยอะก็สร้างได้เร็วขึ้น ยิ่ง ซี พี ยู แรงก็สามารถทำได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ผมเนี่ย ซี พี ยู ต่ำครับ เป็น เอ เอ็ม ดี อะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ อ่า มันเป็นคอมรุ่นเก่าแล้ว ก็อย่างที่บอกผมยำอะไรเนาะ แต่ว่าก็สามารถทำได้แต่มันอาจจะช้าหน่อยครับ การ์ดจอไม่เกี่ยวครับ ในเรื่องของอันนี้จะใช้แค่ อ่า ซี พี ยู นี่ ซี พี ยู ข้างในนี้ แล้วก็ใช้แรมนะครับ แล้วก็ใช้ฮาร์ดดิสก์ครับ ต่อไปนะครับเพื่อนๆ อาจจะต้องประกอบคอมราคาแพงขึ้นนะครับ ฮาร์ดดิสก์ก็จะหมดตลาดครับ อีกไม่นานครับ ซื้อตุนไว้เลย แล้วก็ตอนนี้การ์ดจอเนี่ยเห็นไหมขาดแคลนไปแล้ว ตอนนี้ฮาร์ดดิสก์ก็จะหมดตลาดแล้ว สายเกมเมอร์นี่คงแบบปวดหัวแล้วครับ คง วีนะครับ อันนี้คือ com ประกอบคอมยำอะไรครับ เป็นคอมเหลือๆ เอาอะไรเหลือๆมาประกอบรวมกันครับ อ่า ครับ ครับ ถ้าเดี๋ยวผมลงโปรแกรมเสร็จแล้ว แล้วผมสามารถขุดได้เงินแล้ว เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงนะครับ ติดตามใน อี พี ต่อไปนะครับ อี พี แรกนี่ไม่มีอะไรก็คือจะแนะนำว่าสิ่งที่ต้องเตรียมและสิ่งที่ต้องระวังนะครับผม แล้วก็ระวังฮาร์ดดิสก์จีนนะครับผม ไอ้พวกที่ฮาร์ดดิสก์อยู่ๆมาราคาถูกๆครับใน Shopee Lazada ครับ ระวังไว้เลยครับ เอ่อ ยิ่งเทราไบต์มากกว่าหนึ่งเทราไบต์ขึ้นไปครับ มันจะแพงแพงมาก แต่เพื่อนๆเจอ อ่า ผมเจอเห็นในกลุ่มอ่ะ ซื้อมาสิบเทราไบต์ราคา สองพัน บาท แต่ว่าใช้งานไม่ได้ครับ สั่งมาจากจีน แต่ผมไม่ได้ว่าจีนนะ แต่ผมว่าคือ คือเอาเป็นว่าแนะนำว่า เอ่อ อย่าไปสั่งสินค้าอะไรที่มันราคาถูกเกินไปนะครับ ตรงนี้ต้องระวังเลย ระวังเลยนะครับ อ่า อีกไม่นานเนี่ย ฮาร์ดดิสก์จะหมดตลาดครับ รีบๆหาซื้อรีบๆทำนะครับ สำหรับสายขุดเนาะ เอ่อ เดี๋ยวติดตาม อี พี ต่อไปครับผม ผมจะมา มา มาต่อให้ดูเพิ่ม แล้วก็ว่าคลิปมันจะเป็น อ่า มันจะเป็นยังไงต่อนะครับผม แต่คลิปนี้คือผมยังลงโปรแกรมอยู่ ผมบอกอะไรมากไม่ได้ แต่ผมแค่มาแนะนำแล้วก็มาเตือนเท่านั้นเอง ก็คือระวังฮาร์ดดิสก์ปลอม แล้วก็ใช้ขุดจริงๆอ่ะ ต้องใช้ ssd นะครับผมในการสร้างไฟล์ แต่ใช้ขุดเนี่ยก็คือจะเป็นตัวฮาร์ดดิสก์ครับผม นี่ฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์อืม แล้วก็พยายามหาฮาร์ดดิสก์ให้หลายๆเทราไบต์นะครับ เพื่อจำกัดหรือว่าเพื่อประหยัดพื้นที่ช่องในการขุดครับ ตอนนี้ผมได้ หกเปอร์เซ็นต์ ละ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วครับผม อืม เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึงครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเนาะ อันนี้เป็นสร้างรายได้ครับผม ต้องรีบทำเลย ต้องรีบคว้าเลย ตอนนี้ของยังถูกอยู่นะ เตือนแล้วนะ ครับ และนี่เป็นส่วนท้ายคลิปนะครับผม สำหรับคนที่ดูคลิปจนจบไม่ได้กดข้ามนะครับ หรือว่าข้ามจนมาเจอช่วงสุดท้ายนะครับผม ผมบอกความลับให้อีกอย่างหนึ่งก็คือ สำหรับคนงบน้อยนะครับ เราไม่ต้องไปหาฮาร์ดดิสก์ที่ราคาแพงนะครับ มือหนึ่ง เราไปหามือสองมาก่อน เดี๋ยวเราขุดได้ หรือว่าเรามีเงิน เราค่อยไปซื้อมือ มือหนึ่งกัน นี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นฮาร์ดดิสก์มือสองนะครับผม อีกอย่างหนึ่งคือที่ร้าน com นะครับ ไปขอซื้อฮาร์ดดิสก์มือสองเลยครับผม หรือว่าใน Facebook หรือว่าในอินเทอร์เน็ตนะครับผม ร้านไหนที่ดูร้านที่พอไว้ใจได้นะครับผม เลือกร้านเลย ฮาร์ดดิสก์มือสองเอามาใช้ก่อน ขุดได้สักนิดสักหน่อย ถ้าเกิดมันพังก็ไม่เสียดายครับ ก็ค่อยซื้อใหม่ โอเคเนาะ อันนี้เราเพิ่งเริ่ม เราทดลองเริ่มใช้ไปก่อน แต่สำหรับใครที่มีงบซื้อมือหนึ่งได้ก็ซื้อมือหนึ่งครับ มือหนึ่งมีประกันนะครับ แต่มือสองไม่มีประกัน นี่คือข้อเสียนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้จะยาวมาก เพื่อนๆคนไหนมีงบก็ไปซื้อมือหนึ่ง แต่ถ้าใครยังไม่มีงบ เอามือสองมาเล่นก่อนครับ มาลองดูก่อนเนาะ ช่วงนี้ก็คือฮาร์ดดิสก์จะเริ่มขาดตลาดนะครับ คำเตือนครับ กดไลค์สิ กดแชร์สิ กด Subscribe ด้วยนะ เราเจอกัน